สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่านั้นนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับครั้งที่สิบสามสาย บี นะครับนัดแรกนะครับฝ่ายแดงก็คือโรเล็กวอลปัญญาไหวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือศิลาชัยสจแดนระยองพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามสาย บี อีกหนึ่งคู่นะครับฝ่ายแดงฝ่ายแดงก็คือฉลามเงินสิงห์อาวินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดบัวงามลักกี้บันเทิงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ สิงห์เพชรเด็ดสิงห์ใต้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดามพลันชัยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกสมัครวันนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือสาย บี นัดแรกของทั้งคู่นะครับวันนี้ก็จะได้เห็นได้รู้ได้เห็นได้ครบกันทุกสายแล้วนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งก็เป็นรอบบุญเสือครั้งที่สิบสามนะครับสาย B นัดแรกของทั้งคู่นะครับก็จะครบทุกสายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือโรเล็กวอปัญญาไวนะครับหรือว่าพอหลักบุญนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยสจแดนระยองนะครับพิกัดอ่าสจแดนระยองนะครับหรือว่าสทแมนนครระยองพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับโรเล็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัย ยี่สิบ ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วอปัญญาไวนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีทางด้านเดินไกลลูกมหาโลกนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับกระดูกดีนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆก็มีสะดุดไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับก่อนนั้นก็ฟอร์มดีเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงโรเล็กก็มีชนะคะแนนยอดพนมทวนสิทธินายกอนงที่เวทีตะวันนานะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสายนาทีสอรุ่งโรจน์ที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกที่หนึ่ง หนึ่งธรณีทรงพล เค เอ็น ซี ที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับวัยสิบเก้าปีนะครับเป็นตัวแทนมวยรอบปูนเสือภาคกลางนะครับส่วนฝ่ายแดงนี่เป็นตัวแทนปูนเสือนะครับสายอีสานนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยนี้เป็นนักชกจากจังหวัดระยองวัยสิบเก้าปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เทพประสิทธิ์พัทยานะครับมีทนายสจแดนระยองนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับชื่อเก่าก็น้องบูมใต้เพชรบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเลยดักสาดแข้งซ้ายแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสี่ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ สามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะน็อกยกที่สามนะครับสายนาทีนาคาตะวันที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนก้องเมืองไทยสพงษ์อมรที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวินที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับซึ่งนัดต่อไปของทางด้านฝ่ายน้ำเงินศิลาชัยนี่ก็จะมีโอกาสได้พบกับศิลาเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับในสายมรอบปูนเสือนะครับเนื่องจากว่าอยู่สายเดียวกันนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับสี่ไฟนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเรื่องฟอร์มการชกนะครับสรีระส่วนสูงก็อาจจะดูเหลื่อมๆนิดๆด้วยนะครับก็ดูว่าเป็นประเภทจังหวะฝีมือด้วยกันนะครับก็อาวุธยาวๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะถึงก่อนนะครับเพราะว่าได้เปรียบสรีระส่วนสูงที่สำคัญฟอร์มสดกว่านะครับร่างกายดูดีกว่านะครับบทเปลี่ยนไปแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยสจแดนระยองนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะโรเล็กวอปัญญาไหวนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามมาครองได้ก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยสจแดนระยองครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามสาย บี นัดแรกอีกหนึ่งคู่นะครับฝ่ายแดงนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับหรือว่าสิทธิ์ฉลามขาวหรือว่าลูกของตันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามเงินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัยสิบเจ็ดปีนะครับเป็นตัวแทนจากภาคใต้นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชาสวรรค์หัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับแฝดฝาแฝดของฉลามทองนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเปิดเกมนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับวงในคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบคู่ต่อสู้ในวันนี้นะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามเงินก็มีชนะเพชรแท้อลิสากุ๊ปที่จังหวัดสงขลานะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเหยี่ยวขาวภูเก็ตพาวเวอร์บ็อกซิ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนศิลาชัยสอทอแมนนครระยองที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบรรลือศักดิ์เล็กนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนวัยสิบหกปีนะครับเป็นตัวแทนจากภาคเหนือนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่อสนิทพันธ์นะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับมีอาจารย์สนิทผสมนามเป็นหัวหน้าคณะนะครับแชมป์มวยรอบชมรมมวยไทยอีสานล้านนาหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับดีกีนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องบู๊เปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับคว้าคอล็อกลัดตีบู๊ดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าส่วนหัวใจเกินร้อยนะครับเป็นมวยเก่งภูทรเลยนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีชนะน็อกยกที่สองนะครับรักวิเศษสิทธิ์ครูไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ชมรมมวยไทยอีสานล้านนาหนึ่งร้อยแปดปอนด์ด้วยชนะน็อกรักวิเศษมาก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่การแข่งขันมวยรอบมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะครับก็พลาดแพ้น็อกยกสามให้กับนำสุขบุญลานามวยไทยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ตกรอบไปนะครับหลังจากนั้นก็ไปทำการแข่งขันกีฬาวูซูกีฬาแห่งชาตินะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับล่าสุดนี้มาคัดเลือกนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามนะครับในสายภาคเหนือนะครับก็เอาชนะ เพชรมวนะครับสังโก้มวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นก็ เข้าสู่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามแล้วก็จับฉลากได้เป็นตัวจริงนะครับเป็นตัวแทนของภาคเหนือนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับในรูปแบบมวยไทยก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับสรีระส่วนสูงดูว่า ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยเก่งภูธรครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูดีกว่านะครับฟอร์มอาจจะยังมีสะดุดสะดุดอยู่บ้างนะครับแต่ว่ากระดูกชื่อในเวทีเมืองกรุงดูมาก่อนนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะบรรลือศักดิ์อสนิทพันธ์นะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกของมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามมาของได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับหรือว่าเพชรเออ่างทองนะครับหรือว่าจ่าบ่าวกองสืบพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยสิบแปดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการนะครับเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์แล้วก็มีเสี่ยอุ้มลักกี้บันเทิงเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยนะครับสัดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับหน้าเสือบรรยากาศดูดีนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายทีมงานคนจัดนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามมีเสมอเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับที่เวทีช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นก็ชนะเพชรนำชัยนะครับสจโต้งปาจีนที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็เสมอหนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง สามรสชาตินะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์เพชรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัยสิบเก้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วอวังพรมนะครับมีทีมงานบอลมหาใจบอลมหาชัยนะครับอาจารย์ปู่บุญล้อมนะครับแล้วก็มีเสยเดชสิงห์ใต้นะครับให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิงห์เพชรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงในขวาคอล็อกลัดตีเหนียวหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับก็ถือว่ากระดูกของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายแดงด้วยนะครับแต่ว่าบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ที่เวทีรังสิตสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกด้วยนะครับชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับดูว่าชื่อมวยดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าสรีระส่วนสูงวันนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ยอดบัวงามจะดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับหน้าเสือบรรยากาศมวยสายคนจัดนะครับบรรยากาศก็ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าด้วยนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดิมทีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้จะชกอยู่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ทั้งสามไฟเลยนะครับแล้วก็เป็นการชกกลางคืนด้วยนะครับโดยธรรมชาตินะครับถ้าชกกลางคืนหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับถ้าขยับมาชกตอนกลางวันนะครับเช่นนี้นะครับพิกัดน่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่หรือว่าหนึ่งร้อยสิบห้านะครับแต่ว่า วันนี้มาเจอกับยอดบัวงามถูกบีบน้ำหนักไปเป็นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับดูว่าน้ำหนักนี้นะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับบีบบีบอยู่พอสมควรเลยนะครับและที่สำคัญไม่เคยชกกลางวันด้วยนะครับชกกลางคืนซะส่วนใหญ่นะครับและน้ำหนักบีบๆด้วยดูว่าน่าจะไม่ใช่น้ำหนักธรรมชาตินะครับแต่ว่ากระดูกมวยอาจจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ บรรยากาศก็ดูเป็นรองนะด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยอาจจะดูมาที่หลังนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนพิกัดเวทก็ธรรมชาติมากกว่านะครับนาเสือคนจัดก็ดูดีกว่านะครับน่าจะมีทีมงานคนจัดมากำกับเต็มมุมนะครับบรรยากาศดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับชื่อมวยผมมองว่าเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าเวทพิกัดดูเป็นธรรมชาติมากกว่าไม่บีบนะครับได้สูงได้ลอยหน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่าด้วยวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านสิงห์เพชรนะครับเดชเพชรสิงห์ เดชสิงห์ใต้ไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สามนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่รองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับหรือว่าฟุกบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าหมูสะพานใหม่หรือว่ามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดามพลันชัยนะครับหรือว่าเสือดามสอคงมีหรือว่าสอพงอมรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟุกน้อยเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัยยี่สิบสองปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอพาราชศิษย์อาจารย์บุญชอบนะครับมีอาจารย์บุญชอบพาราชนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดนะครับก็วันนี้อาจจะเป็นทีมเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงฟุกน้อยนะครับมีชนะคะแนนเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนยกเบชอวดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มสดเลย ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดามเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงวัยยี่สิบสามปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พลันชัยนะครับนครศรีธรรมราชมีโกเดะพลันชัยนะครับอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับฟอร์มสดไม่แพ้กันเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะคะแนนวรพลเกียรติชัชนันท์ที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกลมพลคนสมุยหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่สามลุ่งแสงตะวันสอพาราชนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีล่าสุดนะครับชนะคะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่จังหวัดสตูลนะครับในศึกสตูลซูเปอร์ไฟนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าคู่นี้พบกันถูกที่ถูกเวลานะครับเพราะว่าสี่ไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครทั้งสิ้นนะครับฟอร์มสดร่างกายดีมากๆเลยนะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเภทมวยใหญ่มวยยาวมวยสูงมวยยาวด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ผมดูว่าสรีระส่วนสูงของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดาวจะดูได้เปรียบจะดูลอยกว่านิดๆนะครับฝีไม้ลายมือน่าจะใกล้เคียงกันนะครับแต่บรรยากาศนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดามพลันชัยนะครับก็วันชกน่าจะมีทางงาน ทีมงานบักโจโคราชนะครับในสายของพลันชัยนะครับมาถอดมงคลแล้วก็กำกับหน้าเสือนะครับผมดูว่า ความมาตรฐานของค่ายมวยพลันชัยนะครับชกกับใครนี่เรทก่อนชกนี่ไม่เคยเป็นรองนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่มาตรฐานความเชื่อถือสูงอย่างทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดามพลันชัยนะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าค่ายมวยพลันชัยความเชื่อถือค่อนข้างจะดูดีนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะฟุกน้อยนะครับเกียรติฟ้าลิขิตผู้มาเยือนนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดามพลันชัยครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยสจแดนระยองนะครับดูว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับวันนี้น่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับน่าจะเอาชนะโรเล็กวอปัญญาไวไปได้แบบสนุกคู่ที่หนึ่งมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยสจแดนระยองคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับฟอร์มอาจจะดูสะดุดสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าชื่อมวยในเวทีเมืองกรุงนะครับกระดูกในเวทีเมืองกรุงดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์นะครับคว้าคะแนนแรกได้สำเร็จคู่ที่สองมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับและคู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับได้สูงได้ลอยกว่าหน้าเสือดูดีกว่านะครับพิกัดเวทธรรมชาติมากกว่าด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสามไฟหลังสุดชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ชกกลางคืนนะครับวันนี้มาชกกลางวันถูกบีบอีกหนึ่งปอนด์เป็นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ดูว่าเวทพิกัดนี้บีบมากๆครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดง น้ำหนักพิกัดเป็นธรรมชาติมากกว่าด้วยนะครับแล้วก็มวยสายคนจัดด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงส่วนคู่ที่สี่นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดามพาลันชัยนะครับดูสรีระส่วนสูงได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับมาตรฐานความเชื่อถือค่ายมวยพลันชัยก็ดูมาก่อนด้วยนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดามพลันชัยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ